เป็นปกตินะคะที่ช่วงนี้เวลาที่เราแบบ กักตัวอยู่บ้านใช่ไหมคะ สถานการณ์ ไวรัสนะคะ ช่วงนี้ก็ยังแพร่ระบาดอยู่ยังเป็นที่น่าเป็นห่วงนะคะ และเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และสิ่งหนึ่งนะคะที่วันนี้หลายๆคนนะคะ อยู่บ้านแล้วอะ ต้องดูแลสุขภาพนะคะ พี่นกแนะนำเลยนะคะ ว่าวันนี้การดื่มกาแฟนะคะ ก็เป็นอีกนะคะหนึ่งอย่างที่ทำให้นะคะ เราสามารถที่จะผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ เป็นการที่ดูแลสุขภาพได้ด้วย เพราะว่ากาแฟ วาย เอ็ม Coffee Go นะคะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ แต่ละท่านนะอาจจะเคยเจอปัญหาว่าดื่มกาแฟไม่ได้นะคะ ดื่มกาแฟแล้วมีปัญหาเรื่องของอาการปวดหัว อันนี้นะคะ วันนี้แนะนำเลยนะคะว่า วาย เอ็ม Coffee Go เนี่ยดื่มได้นะคะ ใครก็แล้วแต่ที่มีประสบการณ์ไม่ดีจากการดื่มกาแฟนะคะ พี่นกแนะนำเลยนะคะ ว่าวันนี้ถ้าดื่ม วาย เอ็ม Coffee Go นะคะ คุณจะลืมประสบการณ์ ที่ไม่ดีจากการดื่มกาแฟนั้นไปเลยนะคะ เพราะว่ากาแฟซองนี้นะคะ เป็นกาแฟสุขภาพและที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการ ดูแลดวงตานะคะ อันนี้น้ำร้อนมากๆเลยนะคะ เราก็ชงกาแฟ ใส่กับน้ำร้อนนะคะ ให้น้ำร้อนๆแล้วเราก็เทกาแฟลงไปกลิ่นจะหอมมากเลยนะคะ เราจะได้กลิ่นความหอมของกาแฟ อาราบิก้านะคะ ของเราเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้มีส่วนผสมของโรบัสต้านะคะ ซึ่งเกรดกาแฟอาราบิก้าจะเป็นกาแฟที่มีราคาที่แพงกว่านะคะ และ รสชาตินะคะ กลมกล่อมมากๆนะคะ กลมกล่อมมากๆวันนี้ นั่งอยู่นะคะ บริเวณ ศาลาหน้าบ้านนะคะ ก็ออกมานั่งจิบกาแฟ เล่นๆสบายๆนะคะ และอันนี้นะคะที่เห็นอยู่ข้างๆพี่นกเลยก็คือสาลี่แม่บ๊วยนะคะ เมื่อวานมีโอกาสได้ไป เที่ยวสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้คือขนมขึ้นชื่อของสุพรรณบุรีเลยนะคะ ก็คือสาลี่นะ แต่ที่พี่นกชอบแล้วก็กินเป็นประจำนะคะ อันนี้ก็คือของแม่บ๊วย ซึ่งรสชาตินะคะ เนื้อของขนมเนี่ยจะ นุ่มนะคะ ละมุนลิ้นนะคะ อันนี้กินแล้วนะคะ ไม่ฝืดคอไม่ติดคอ ไม่มีสาขานะคะ ถ้าไปเนี่ยก็คือสามารถไปที่ร้านจำหน่ายได้เลยนะคะ อยู่ที่อำเภอบางปลาม้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวพี่นกจะแกะให้ดู เป็นของ ของฝากนะคะ ของสุพรรณบุรีเลยอ่าหลานชายไปไหนมาเข้ากล้องกับป้าหน่อยสิ นี่นะคะ หลานชายสุดหล่อค่ะได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็ได้อยู่กับ พ่อแม่หลานๆน้องๆนะคะ อันนี้ก็คือเมื่อวานเราไปกันเนาะ เราไปตัดผมมา อันนี้นะคะ อันนี้เป็นสาลี่ใบเตยนะคะ อันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ สั่งได้ อันนี้ต้องบอกว่าเป็น ของที่ขึ้นชื่อนะคะ เป็นขนมขึ้นชื่อของสุพรรณบุรี เดี๋ยวเรามาชิมกัน หอมอร่อยมาก อืม แล้วยิ่งดื่มกับกาแฟนี่นะ ยิ่งเพิ่มความอร่อยให้กับขนม อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าใครผ่านไปจังหวัดสุพรรณบุรี พี่นกแนะนำนะคะ ขนมของฝากอันนี้แบบ คุณไม่ผิดหวังแน่นอน หมดในวันต่อวันจะไม่มีผลิตเหลือข้ามวันนะคะ ดื่มกาแฟ ต้องกาแฟ วาย เอ็ม Coffee Go เป็นกาแฟดีมีรางวัลนะคะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพบำรุงดวงตา ไม่มีปัญหานะคะ เรื่องของ ผลข้างเคียงนะคะ ปวดหัวนะคะ หรือว่านอนไม่หลับ อันนี้ไม่มีผลแน่นอนนะคะ การันตีจากลูกค้านะคะ มากมายค่ะ พอได้ลอง วาย เอ็ม Coffee Go ซองสีม่วงแล้วเนี่ย ทุกคนกลับมามีประสบการณ์ดีๆนะคะ ในการดื่มกาแฟ กันหมดเลย เพราะฉะนั้นนะคะ พักเบรกจากการทำงาน work from home ก็สามารถผ่อนคลายด้วยการดื่มกาแฟได้นะคะ อันนี้พี่นกแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดื่มถ้วยนี้กัน